สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นิโคลเผยถึงรักที่เจ็บปวดที่สุดเห็นคาตาซึมเศร้าปางตาย ผ่านเรื่องราวความรักมาไม่น้อยสำหรับนักร้องสาวนิโคล เทริโอล่าสุดนิโคลยอมมานั่งเปิดใจพูดคุยถึงเรื่องความรักในรายการ Club Friday Show ซึ่งนิโคลเล่าให้ฟังถึงเรื่องความรักในอดีตทั้งน้ำตากับครั้งที่เจ็บปวดจนทำให้ซึมเศร้าปางตายว่าก็ดีค่ะเขาน่ารักสนุกสนานใครอยู่ด้วยก็จะเคลิบเคลิ้มถามว่ามีคนเตือนไหมว่าเขาเจ้าชู้นิโคลตอบว่ามาเพียบกี้ก็จะถามเขาคำเดียวว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่จริงกี้ก็จะเชื่อจนกระทั่งเห็นด้วยตาตัวเองถามว่าขึ้นคอนเสิร์ตพี่ฉอดครั้งใดมีเรื่องให้อกหักตลอดเคยถามว่าพี่คะเซเว่นมันเป็นซิกได้ไหมเหลือหกคนได้ไหม นิโคลตอบว่าตอนนั้นกี้ปางตายเลยนะซึมเศร้าแล้วเวลาช่วงซ้อมหรืออะไรกี้ก็จะวิ่งไปร้องไห้ในห้องน้ำถามว่าทั้งนี้เมื่อพี่ฉอดก็ว่าตอนที่ตัดสินใจที่จะเดินแยกออกมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนเดียวคิดหนักไหมนิโคลเปิดใจพร้อมน้ำตาว่าหนักค่ะมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกค่ะเรานึกถึงลูกเป็นหลักแม้แต่วันที่ต้องมาเซ็นใบคือถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากไปถึงจุดนั้นอยู่แล้วก็ไม่ใช่เนื้อคู่ของพี่แมว ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ